แม่นะของฝั่งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวที่ต้องร่วมกันทำพิธีนะครับ ก็เดี๋ยวแจ้งก่อนเดี๋ยวเก้าอี้หนึ่งตัวผมขออนุญาตให้ไปให้เจ้าสาวนั้นได้ถ่ายรูปข้างนอกกันก่อนนะครับ เพราะว่า เก็บภาพด้านในแล้วก็ขออนุญาตที่จะเก็บภาพด้านนอกกันสักนิดหนึ่งนะฮะเพื่อความสวยงามนะครับ เพราะว่าด้านนอกนั้นองค์ประกอบเรื่องของแสงสีนะครับกำลังสวยนะก็เลยอยากให้บ่าวสาวนั้นได้มีช่วงเวลาที่มีความสุขนะครับ ช่วงเวลาที่สวยงามนะของ บรรยากาศนะครับ ที่อยู่ด้านนอกนะฮะ พี่พรเก็บได้เลยครับเก็บได้เลยเอาได้เลย เดี๋ยวถ้าเป็นเจ้าบ่าว
ครับผมนะโกครับ
ขอที่ช่วยเจ้าบ่าวหน่อยจ้า
ใช่ครับก็ ผมไม่ได้อยู่ที่บ้านวันนี้ผมอยู่กระบี่ มางานแต่งงาน เมื่อวานมันไม่บอก